เอาพี่โทษขอกลาง เดินแรกก็เหนื่อยแล้วครับ ยิ้มเลยครับ
โอ้ยเจ๊สบายเลยขี่มานำมารอเลยเนี่ย
มาถ่ายนี่เลยพี่เหนื่อยชิบหาย วู้ฮู้ เป็นไง สบายสบายใช่ไหม อุ้ยเขาไม่ให้เข็น เขาไม่ให้เข็น
จริงผมขี่ได้รถผมอ่ะ
แต่ไม่ได้เอาคีดมา บันได
เข็นเป็นเพื่อนพวกยี่สิบเจ็ดจุดห้าไง
เออนะ
ยี่สิบเก้าขี่สบาย
ดูดูพี่วัดดิยี่สิบเจ็ดจุดห้าดูดิ
ถ่ายนะตรงเนี้ยไม่ดี
ตรงนี้ครับเป็นหลักฐานเลย
มันไม่ดีอะตรงเนี้ย
อันนี้แค่เบื้องต้นครับ มีอย่างนี้ตลอดทางพี่ โชคดีครับเดี๋ยวผมจะลงแล้วครับผมถ่ายกันที่เลย
ลงไปแดกเบียร์ดีกว่า
เหมือนเขายายเที่ยงแน่เลยเนี่ย
เออ เออไม่ไม่ขนาดนั้นครับ
คือขึ้นไปสุดแล้วลงแม่งยี่สิบนาทีเท่านั้นใช่ไหม
มันตรงนี้มันจะขึ้นขึ้นลงลงแต่ตอนนี้จะขึ้นอย่างเดียว มีลงกระปิด ไม่เป็นไรครับสนุกสนุก
มีกลุ่มหลังไม่สนใจเขา
ใช่ไหมพี่ ไม่เป็นไร มันดับเปล่าวะพี่
ใช้ได้นะ
อ๋อไม่เป็นไร ปิดแม่งเลย
เอา
อ้าว
ช่วงนี้ดูให้ดีนะพยายามดึงขึ้นไปหมดเดี๋ยวแม่งหนีกลับ กลางๆแล้วปล่อยมัน ตัวนี้ยังยังประคองอยู่
ให้มันลงลูกนี้ไปก่อน
อ่ะตรงนี้ก่อน
ลงลูกนี้ไปแล้วนะ
รู้สึกจะเหลืออยู่
นี่ปกติ
มายัง
ลงก็หายไปแล้วนะเนี่ย
เอาอ่านเป็นไง
นะพี่โอ้
นี่
มัน
สามอาทิตย์
มันชมพูใช่ไหม
ยอด
ใกล้จะหมดละ
กล้องเหรอ
ใช่ ถ่านมันหมดเร็ว
ผมก็ลืมทั้งนั้นนะของผม
ไม่ มันมี มันมีอยู่ในกระเป๋าพี่เดี๋ยวพักอีกทีหนึ่ง
เย็นเลยให้เวลา
อ่า ดูแต่ละคนครับ
นะที่ชวนเนี่ย
ดูแต่ละคน ดูแต่ละคน
ลอย
เก้าละ
ลงร้อยเมตร
ขึ้นขึ้นประมาณยี่สิบหกโลอะ
คือยี่สิบหก
ลงประมาณยี่สิบหกเมตร
ให้มันไปตรงนู้นอีกสี่ห้าโลก่อนค่อยพูดสิ พูดตัวนี้เลยแม่ง วันนั้นนะที่มากลุ่มแรกไอ้เหี้ยแม่ง แบบนี้เลยถ่ายแบบเชษแม่งเอากล้องบัลเลอร์แม่งมาถ่ายแม่งไปอยู่ข้างล่างแม่งจะกลับให้ได้เลย
มันหนักเลย
พอมาถึงบนแล้วค่อยปล่อย
นี่หลานก็มาครั้งแรกหลานยังไม่รู้ทาง
เออครั้งแรกที่ไอ้แชมป์เพื่อนถ่ายมาที่ พกกล้องตัวเบลเลอร์มาไม่
เป็นไงพี่
มากับ
โอ้โหเหนื่อยมาก สุดยอด
สุดยอดเลยใช่ไหม
ครับ ไม่มีลงเลยอ่ะ ขึ้นอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวมันขึ้นอีกนิดเดียวครับ
สามกิโลกว่าแล้วเนี่ย
อ่ามันเริ่มแดงๆแล้วถ่านผมหมดแน่นอน
แม่งลดแรงไปสามเท่าอ่ะ มันต้องปั่นพี่ไม่ปั่นมันก็ไม่วิ่ง สามเท่าอ่ะ ผมปั่นนิดเดียวแม่งวิ่งสามสิบแล้วอ่ะ
เอ้ยพี่จุ๊บ
ควงควงเบาๆมัน
คือ กูจะตายแล้วใช่ไหม เหลือหมอหรือหมอมุ้ง อ๋อเจี๊ยบ
มันก็ยังขึ้นอีกยาวเลยเนี่ย
เป็นไงครับ สุดยอดขึ้นชิบหายไปเลย
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆครับ
ยอดนี่คือเรื่อยๆเดินไม่ติดอ่ะ
ได้พี่ ได้ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ไม่แล้วผมไม่ไปหมดแล้วดูจะไปไปเถอะ
เอาครับ บันทึกต่อ
ปกติเราก็ไม่ได้ขี่ด้วยกันอยู่แล้วหมดหมดไปเถอะ
<laughs>
อย่าทิ้งผมเลย โอ้โห มาถึงยังไม่ทันจอดแล้วขาลุกหมดก็
อ่ะผ่านมาแล้วอ่าน
ลุย
ลุย ไปต่อ
ช่วงหน้ามันล็อกไงพี่
ล็อกไม่ได้พี่
โอเค ไฟซื้อแพงไปอ่ะทำไมล็อกไม่ได้วะ
ไม่เป็นไรแล้วพี่ไม่ขึ้นแล้ว
ไม่
ไป
ไปเลยครับ
รอดักอยู่ข้างล่าง
เฮ้ย ก่อนเป็น วาย ทีตั้งแต่เมื่อไหร่
สลับสลับ
เอาว่ะ
รถพี่วัด
อ๋อพี่วัด เออว่ะ ไม่เคยเจอกันเลย
กำลังมา รอหมอมงกลับ
วัดเยี่ยมเยี่ยม
วัดนี้ไม่ด่า
โอ้
เออเดี๋ยวผมก็รอดูผมรอเจอผมเนี่ย
ไม่ได้เป็นห่วงพี่กลัวไปกันไม่หมด
หมดแล้วพี่หมดแล้ว เดี๋ยวลงแล้ว ลงลงจากรถ
ไปต่อเลยพี่ไปต่อเลย
<laughs> เริ่มเรียกชื่อกันผิดแล้วครับ ตอนนี้เริ่มเรียกชื่อกันผิดแล้ว
ตอนนี้ มันรอตื่น heart rate เกิน
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
ขึ้นไปเลย ไม่ได้ warm เลยเลย
นี่ดูพี่วัดพี่วัดเดินขึ้นมาจักรยาน
พี่จักรยานหายเหรอ
ไม่ต้องเดินพี่
นึกว่าจักรยานหาย
วัดนี่มันสองโลเอง
ฮะ
เหลือยี่สิบโล
วิ่งเร็วดีกว่า
เดิน trail เดิน trail
เที่ยวหน้าจัดวิ่ง
พอแล้วเราขี้เกียจบันทึกการเข็นแล้วเหลือลง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วนี่ลงแล้วลงอย่างเดียว
ลงจากรถเข็น